มึงเนี่ยดอกไม้ล้มหมด พ่อใหญ่ได้เอาแนวมาผูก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 ติดกับหัวไว้ ลมมันแฮงนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า ลมแรง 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 is wind. เนี่ย ดอกไม้พังหมด หักหมดจ้ะพี่น้องจ้ะ Ja, put in Wasser.
Da.
The Wasser, ja.
Ich glaube, die Ding auch.
Kaputt. พี่น้องจ้า เบิ่งผลพวง ผลพวงของลมนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า พริกข่อยหักหมดพี่น้อง สิได้เก็บ รอบนี้สิได้เก็บ ว่าสิถ่าให้มันเขียวจัก <laughs> โอ้ย เว้าผิดพี่น้องจ้า ว่าสิถ่าให้มันแดงอีกจักหน่อย แดงบ่ได้ดอกพี่น้องจ้า ต้องเก็บจ้ะ ต้องเก็บเขียวๆไว้ พุ้นน่ะ เบิ่งลมมาพัดใบไม้มา จ้ากับพัดมาแต่ไส พี่น้องจ้า ต้นพริกข่อยนั่นหมดแล้วพี่น้อง ข่อยสิได้เก็บ พุ้น ข่อยก็สิได้เก็บ เก็บหมดเลยบาดนี้พี่น้อง สิเก็บให้หมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันหนาว มันบ่แดงให้ข่อยแล้วล่ะพี่น้องจ้า มันบ่มีความแดงให้ข่อยแล้ว เพราะว่ามันหนาวมากคักแล้ว ปีนี้หนาวไว พ่อใหญ่ว่าทั้งหนาวทั้งลม เฮ้ย ที่แรกก็ว่าสิเอาไว้ให้มันแดงจักหน่อย ก่อนสิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิให้มันแดง มันบ่ได้แดงดอกพี่น้องพุ้นนะ นี่มันกำลังเริ่มแดง คือสิบ่ได้แดงดอก ก็สิได้เก็บหมดแล้วพี่น้อง พาพี่น้องเก็บพริกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า พุ้นนะ ทั้งใบบงใบไม้จักกะมาแต่ไสพี่น้องจ้า เอาพี่น้อง ข่อยสิพาพี่น้องเก็บพริกด้วยจ้ะเนาะพี่น้องจ้า เก็บหมดไอ้เขียวโคงเขียวๆ นี่พี่น้อง ดำๆแหล่ๆ นี่ข่อยก็เก็บหมดแล้วนี่จ้ะพี่น้องจ้า ต้องเก็บหมดแล้ว โอ้ย พี่น้องจ๋า เต็มกระตาแล้ว เต็มกระบะแล้วพี่น้อง เต็มกระบะแล้ว เอาไปเทก่อนพี่น้องจ๋า นี่เต็มกระบะแล้ว เอามาเทก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะเก็บบ่ได้พี่น้องจ๋า พริกกัน ลมมันแฮงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เอ้า ลมมันแฮงก็เลยต้องเก็บ เอามาเทก่อนจั่งเก็บใหม่
Alles clean? Doppelt. Ich hab das nicht geklappt.
เออ it's full. อุ้ย กล้องก็อยู่ข้างนอกพี่น้องจ๋า ข้อยเอามาเทในเฮือน จั่งว่ากัน ไปเก็บใหม่ <laughs> พ่อใหญ่ว่า ป๊าดโธ่ ว่าซั่นว่า <laughs> ยังบ่เคิ่งเด้พี่น้องนี่ ยังบ่ทันเคิ่งเลย ก็สิเก็บต่อ นี่ว่าหันเก็บแต่แถวนี้เนาะพี่น้องจ๋า เก็บแต่แถวนี้ แต่ว่าข้อยสิให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง พุ้น ถามว่ายังหลายอยู่บ่ ยังหลายอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ ยังเต็มอยู่ นี่ข้อยเก็บรอบสามเลยไป รอบสอง รอบสาม รอบสาม รอบสามนี่ล่ะ อันหมู่อันน้อยๆแน่ๆ อันเก็บก็ลอกแก๊กๆ เทื่อละเคิ่งโล เทื่อละหยังข้อยก็หมู่แดงๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ พี่น้อง พริกข้อย ลมมันมาแฮงเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ ลมแรงมากๆ ยังดกยังเต็มอยู่ในน้อยๆ เต็มอยู่ บ่ได้เขียว โอ้ย <laughs> บ่ได้แดงดอกพี่น้อง อันนี้ข้อยเก็บบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยสิเก็บอยู่ พี่น้อง มันคือสิบ่ได้แดงดอกพี่น้อง ข้อยคิดว่ามันบ่แดงละ ข้อยเลยเก็บ เก็บ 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 เก็บให้หมดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ได้ไปแล้ว ได้ไปเต็มกะมังนี่แล้วล่ะ กะมังหนึ่งแล้ว เลือกเอาหน่วยแก่ แก่สุดๆเลยพี่น้องจ๋า หน่วยอ่อนหน่วยหยังเนี่ยก็ปนๆกันไป แต่ก็บ่อ่อนหลายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถามว่าเก็บก็เก็บเอาแต่หน่วยแก่ซะส่วนมากล่ะพี่น้อง แก่ บัดนี้ รุ่นน้อยๆอยู่พี่น้อง รุ่นน้อยยังหลายอยู่แหมพี่น้อง <laughs> ข้อยก็สิได้เก็บเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอีกสิ้นเดือนนี้ข้อยก็สิกลับเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ข้อยก็ พ่อใหญ่ลาวว่าเก็บโลด บัดนี้ <laughs> ที่แรกบ่ยอมให้ข้อยเก็บเด้พี่น้องจ๋า ที่แรกบ่ยอมให้ข้อยเก็บ หาว่า โอ้ย ถ้าเก็บแดง ว่าซั่นว่า ฉันชอบกินแดงๆ เจ้ากินเข้าไปเปียงแดงๆที่เก็บ 3 โล 4 โลสำหรับเจ้า ว่าซั่น กินเข้าไป ว่าซั่น <laughs> กินเข้าไป อันแดงๆที่ข้อยเก็บไว้นั่น กินเข้าไป พ่อใหญ่มัก ข้อยว่าจั่งซี้ ลาวก็หัวเราะเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า อันมื้อนี้ลมแฮงแฮงพี่น้อง ไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ สภาพอากาศ นักเรียนอันไปโรงเรียนบ่ได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า หมู่นักเรียนนำกันเขาเจ้าอัน ที่นะเขาเจ้านั่งรถไฟมาเนาะจ้ะเนาะ นั่งรถไฟรถหยังมาเขาเจ้า ลมมันแฮง มื้อเช้าตะข้อยขี่รถไปกะ ต้นไม้นำทางเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แบ่งก่อน แบ่งต้น ข้อยตาลายเนาะจ้ะพี่น้อง มันเขียวไปหมด <laughs> มันบ่แม่นแดง ข้อยก็แบ่งเก็บเป็นต้นเป็นต้นเอาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เก็บเอาของเจ้าของแล้วแล้วก็ พี่ลาวอยู่โรงเรียน ลาวคนไทยอยู่โรงเรียน ลาวก็ว่าเก็บแล้วไปว่าซั่นว่า จ้า หนูเก็บแล้วก็มาเอาโลดว่าซั่นดอก แต่ว่าบอกให้ลาวมาเอาตั้งแต่ 2-3 มื้อที่แล้วพุ้นละพี่น้องจ้า เพราะว่าข้อยสิยกให้เป็นทั้งต้นเลย อันเก็บแหน่บ่เก็บแหน่ก็ยกเอาไป ว่าเพิ่นก็ว่าบัดอันโตเมือจั่งเอา บ่เป็นหยังว่าซั่นว่า บอกให้เอื้อยลาวมาเอาไปดูแลเนาะจ้ะเนาะ เอาไปดูแลต่อก็สิได้กินอีกด้วยพี่น้อง สิได้กินหน่วยอยู่เด้เนาะ เพราะว่าพริกมันบ่แม่นว่าปีเดียว แต่จั่งบ้านเฮาปลูกปล่อยปละละเลยเป็นปี 2 ปีก็ได้กินอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ข้อยกับพ่อใหญ่ปล่อยถิ่มไว้จั่งซี้ล่ะ ปีหน้า <laughs> ก็เลยว่าปีหน้าจั่งปลูกใหม่ พ่อใหญ่ว่า กินฮอด 3 ปีก็บ่หมด พ่อใหญ่ว่า <laughs> แต่ว่าก็แช่แข็งไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องสงสัยว่า เอ้า เก็บไปสิเฮ็ดจั่งใด อยู่เมืองนอกพี่น้องจ๋า อยู่เมืองนอกก็อาศัยแช่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาแช่ช่องฟรีซไว้ ยามเฮาออกมากิน บ่แตกต่างกันกับพริกสดดอกพี่น้อง คล้ายๆกันนี่ล่ะ แต่ว่ายามเอาออกมาก็ ถ้ามันแข็งๆอยู่ก็ตำเลย มันก็คือกันล่ะพี่น้อง กับพริกสดก็มีความเผ็ดแต่คือกัน บ่แตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ว่า ป๊าด คือหลายแท้ ลาวว่า คือว่าเก็บแล้วมันสิบ่หลายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มันก็หลายแล้ว ตะกี้ก็ย้อนเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ ย้อนเก็บเอาอันหน่วยแก่แหน่ หน่วยอ่อน <laughs> หน่วยแดงแหน่ หน่วยแก่แหน่นั่นเนาะพี่น้อง อันแก่ๆที่มันอันสีน้ำตาลมันบ่ทันแดงก็ย้อนเก็บเอาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า บัดนี้เก็บเอาหมด เก็บเอากะว่าที่มันแก่เม็ดมันบ่อ่อนก็เก็บเอาหมด บัดนี้ลาวว่า ป๊าด คือหลายแท้ว่าซั่นว่า <laughs> พ่อใหญ่มักตกใจ พ่อใหญ่ว่ามา พ่อใหญ่มักว่าปีหน้าเฮาสงสัยเฮาบ่ได้ปลูกดอกว่าซั่น <laughs> อันคนมักปลูกเนาะพี่น้องจ๋า ข้อยเป็นคนที่แบบว่ามักปลูกผักปลูกหมี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองไทยข้อยก็ปลูกพี่น้อง ข้อยน่ะมีความสุขอยู่กับต้นไม้อยู่ อันอยู่บ้านเนี่ยข้อยก็มักปลูกพี่น้อง ปลูกกะเพรา ปลูกโหระพา ปลูกผักมาจกมาแจกในสวนล่ะพี่น้องจ๋า สวนก็บ่แม่นว่าสวนใหญ่ เดิ่นเฮือนเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง เดิ่นเฮือนก็ดัดแปลงข้างเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ปลูกหมี่ ช่วงนั้นช่วงนี้ก็ปลูกไปเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่จริงๆก็ <laughs> บ่ค่อยได้กินเท่าใดดอกพี่น้อง ปลูกแล้วกินบ่ทันเนาะจ้ะเนาะ ผักมันงามกะ บางเทื่อกะตัดไปให้พี่อันเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ จั่งโหระพาถ้ามันงามเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็ตัดไปให้เพิ่น เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวกะให้เพิ่นเอาไป แปลว่าบ้านเฮากินก๋วยเตี๋ยวซุมื้อนี้มากินกับใบโหระพาเนาะพี่น้องเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหยังนี่กะ ซุมื้อกินก๋วยเตี๋ยวต้องมีผักเลย บ่ผักหนึ่งกับผักหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ข้อยก็ตัดไปให้เอื้อยลาว บักนงบักนาวข่อยก็บ่ดกก็บ่อึดพี่น้องอยู่เฮือนข่อยนั่น คือบ่ต้องไปเฮ็ดแนวกินบ่ต้องไปย่างหาเฮือนคนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ข่อยแบบว่าข่อยปลูกหมด บักนาวบักกูดข่าตะไคร้ แต่ว่าข่อยอยู่ผู้เดียวบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวแต่ว่าขอให้ข่อยได้ปลูกพี่น้องจ๋า ข่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวแต่ข่อยเฮ็ดกับข้าวข่อยก็เฮ็ดผัดๆทอดๆอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะข่อยเฮ็ดกินง่ายๆหุงข้าวแล้วบางเที่ยข่อยก็ ข้าวร้อนๆ กินแต่แจ่วพริกตาแดงแล้วก็แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่บ้านข่อย อยู่นี่ก็คือกันพี่น้องบ่แตกต่าง การกินของข่อยการกินอยู่บ้านกับการกินอยู่นี่บ่แตกต่างกัน <laughs> จนพ่อใหญ่ว่าอั่นฉันก็คือบ่ได้เลี้ยงเธอลำบากว่าซั่นว่ามันกินข้าวกับพริก <laughs> มันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ หุงข้าวร้อนๆแล้วก็ พริกผงโรยเนาะจ้ะเนาะพริกผงโรยผงชูรสโรยหน่อยนึงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาเหยาะน้ำปลาแดก แล้วก็คนๆๆๆๆๆคลุกเอาคือข้าวหมานี่กินแซ่บเป็นตาหน่าย <laughs> ขอบอกเลยจ้ะพี่น้อง ฮัลโหล Ja, Magda. In, ja, ich <laughs> Mark. This is Claudia. Ich habe Mark in Chile. Why is the weather is schlecht, schlecht, ja. Ja. <laughs>